ในเย็นวันเดียวกันนี้เอง น้องๆก็ได้รับการแบ่งทีมที่เป็นทีมผสม ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนของแต่ละภาค ทีม ดี หนึ่ง คิดดีไม่คิดโกง ประกอบด้วยโตและอิด ลูกน้ำและโน้ต มีมี่และมีน กายและเฟรม ทีม ดี สอง รักดีไม่มีท้อง ประกอบด้วย จ๊อบและกุ้ง อุและแม็ก เอฟและนก ละมุนและละไม ทีม ดี สาม เสพดีไม่เสพยาประกอบด้วย แทงและป๊อป โกและอ้อมแอม ลูกชิ้นและเกม ทรายและจอย ได้รับภารกิจเรียบร้อยไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงพิธีกรพี่เลี้ยงที่จะต้องไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆตลอดโครงการ เริ่มจาก ทีม ดี หนึ่ง ภานุพลเอกเพชร ทีม ดี สอง สุริยนต์อรุณวัฒนกูล ทีม ดี สาม ภูมิใจตั้งสง่า เอาละครับ เมื่อมีการแบ่งทีมและรับภารกิจที่ต้องทำกันไปแล้ว ท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถมีส่วนร่วมในการวาดประเทศไทยใหม่ได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาสนับสนุนทีมหรือหัวข้อที่ชื่นชอบ ด้วยการกด ดี หนึ่ง ดี สอง หรือ ดี สาม แล้วส่งมาที่หมายเลข สี่แปดสามแปดหกศูนย์ศูนย์ ได้เลยครับ เพียงแค่นี้ท่านก็มีส่วนช่วยประเทศไทยแล้วครับ ตอนนี้น้องๆก็ยังคงตื่นเต้นที่ได้เจอพี่เลี้ยงนะครับ แต่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า บรรดาพี่เลี้ยงของเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ชนิดที่ว่าทำเอาน้องๆอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว
เอาละครับตอนนี้นะครับพี่ๆทั้งสามคนก็ได้ทักทายน้องๆเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ ก็ สวัสดีน้องๆทีมอื่นด้วยนะครับเผื่อเผื่อยังไม่ได้เจอนะฮะ
ครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ แต่ครับ
ภารกิจแรกของเราเนี่ยก็คืออาจจะซีเรียสนิดนึงนะครับ ก็อยากจะพาน้องๆเนี่ยไปช่วยเพื่อนๆทางภาคใต้ ซึ่งต้องบอกภารกิจนี้เนี่ยอันตรายพอสมควรพอสมควร
คือที่
ใช่
นะครับ
ได้ฟังตกใจกันเลยสามคน
ใช่
เพราะว่าที่เราบอกว่าจะลงไปภาคใต้ก็คือหลายคนต้องนึกแล้วจังหวัดไหนบ้างที่มีปัญหาที่มีปัญหา
คือ
ครับ
เยอะๆและภารกิจที่เราได้มาก็คือ
อืม ใช่ครับเราจะลงไปสำรวจพื้นที่นะครับที่จังหวัดยะลา ที่อำเภอบันนังสตา
พ่อพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะฮะแล้วพอดีต้องเดินทางครับลงใต้ปัตตานีฮะ
เขาก็ให้โทรมาถาม พ่อดูว่าอนุญาตไหม
ก็มีพวกทีมงานไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเพื่อนพวกเพื่อนก็หลายคนก็ได้ไปอะไรเงี้ย แต่บางคนถ้าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตก็แล้วแต่ แต่ถ้ากุ้งก็ใจก็อยากจะไป
จะจะให้ยินยอมหรือเปล่าแล้วเขาให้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 เราอะเซ็นยินยอม
มันไม่ใช่คุ้มไม่คุ้มแต่มันก็เหมือนก็หาประสบการณ์ด้วยไง
ต้องต้องขออนุญาตพ่อครับเพราะว่ามันพูดจริงมันก็แบบอันตรายครับ
ตราบใดที่เสียงแห่งความรุนแรงความไม่สงบในภาคใต้ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องมโนภาพแห่งความหวาดกลัวของผู้คนก็ไม่เคยจางหายไป สัปดาห์หน้าเรามาเอาใจช่วยน้องๆกันต่อครับว่ากำลังใจที่เข้มแข็งและหัวใจที่พร้อมจะเป็นผู้ให้จะพาน้องๆก้าวผ่านภารกิจนี้ไปได้หรือไม่ต้องติดตาม D Ambassador วัดอนาคตประเทศไทยใหม่ด้วยหัวใจเยาวชนในสัปดาห์หน้าครับ
แค่คิดแต่หากไม่ลงมือทำ ก็จะไม่นำมาสู่ประโยชน์ส่วนผลไม่ควรดูถูกความคิดของผู้อื่นไม่ว่าความคิดนั้นจะยากหรือง่ายก็ตาม
แต่มันต้องมีความกล้าเกิดขึ้นนะคะเพราะนั้น อะไรที่จะทำให้เราเกิดความกล้าในการทำความดี
เป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวที่สุดของประเทศไทยเป็นพฤติกรรมไม่พึงประสงค์เวลาคุยกันอย่าตัดสินว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกเด็ดขาดมันทะเลาะกันแน่นอน
โอ้ยไม่เอาหรอกไม่ยุ่ง กลัวเราบอกกลัวอย่างเดียวอยู่ข้างนอกดีกว่าถ้าถ้าเสี่ยงอะไรที่ว่าผิดกฎหมายขาหนึ่งก็อยู่ในคุกขาหนึ่งก็อยู่ข้างนอก